ตัวเองเขาอยากกินทาโกยากิ
ฮะ
เหมยลี่ก็อยากกิน
ทาโกยากิอะนะ
อยากกินทาโกยากิเหรอครับได้เจ้าได้เจ้าเฮ้ยอยากกินทาโกยากิใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ นี่คือหมึกยักษ์ญี่ปุ่น โอ้ เป็นยังไงเนี่ยหมึกทาโกะเพื่อความสุขอนามัยที่ดี เดี๋ยวไปลวกก่อนแป๊บหนึ่งมาแล้วครับผมโอ้หลังจากที่เราลวกมาแล้ว เฮ้ยทำไมเหลือเท่านี้อ่ะ
เฮ้ยบริการทำอะไร
เอาก็หั่นไง
โอ้
ทำไมไม่ไปลอยตรงนู้นอ่ะ
ไม่อันนี้คือปลาหมึกเหรอ
ใช่หมึกทาโกะเลยเนี่ย
ทำไมมันเหมือนปลาไหลเลยอ่ะ
ดูยังไงเป็นปลาไหล
นี่คือไส้ปลาหมึกเลยเหรอ
ไม่ใช่ไส้ปลาหมึกมันคือหนวดปลาหมึก
อ๋อหนูปลาหมึก
ใช่ นี่มาไหมดิมาหยอดเลย อยากช่วยใช่ไหม
ใช่
ก่อนที่เราจะหยอดเราต้องใส่น้ำมันก่อน
โอเค อันนี้ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศใช่ไหมเนี่ย
อ่า ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
อย่าหยอดเต็มนะหยอดทีละนิดหยอดให้ตรงหยอดให้ตรง ไม่ใช่สิ ดู นี่ นี่ แบบนี้
อ่านี่นี่ทุกคนดู
ตีใส่เข้าไป
โห
โหเน้นเน้นๆ
จึ๊กชึกชึกชึกเอาดีๆนะกลิ่นมันมาละกลิ่นมันมาละนี่ทำไมมันเหมือนขนมครกเลยอะ
เฮ้ย ดูดิ มันก็ขนมโครกญี่ปุ่นนั่นแหละ
อ๋อ
แต่อันนี้มันเป็นแบบคาวไง
อันนี้ทำไมไม่พลิกบริการ
เดี๋ยวแป๊บนึงสิ
โอ
เป็น้ไง เป็นไง เป็นไง เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
บริการเอาดีๆนะมันสุกยัง
มันสุกแล้ว
ขอขอผ่าดูได้ไหมเผื่อมันไม่สุก
จะพาดูเหรอ
ใช่ เอามาสักชิ้นหนึ่งอันนี้นี่นี่บริการ
อ่ะ มันสุกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เนี่ย ดูดิ ใช่เหรอบริการมันยังไม่สุก ไม่รู้
อุ้ยอยากกินอ่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลย
คืออยากจะบอกว่า
คือทำไม่สุกพี่เอิญคืออะไรก็ไม่รู้แล้ว
ไม่ คือ
แล้วคือแบบบอกเลยนะ ว่าเอ้ยสุกแน่นอนเหมือนที่ก็ลงมาผ่าดูสรุปมันไม่สุกพี่เอิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือฟังฟังก่อนนะ ตอนที่พี่อยู่ญี่ปุ่นใช่ปะคุณแม่ใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือตอนพี่อยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
อืม
คือแป้งอ่ะมันจะไม่เหมือนไทย
เออ
มันจะมีความไม่สุกนิดนึงแต่มันสุกอยู่แล้ว
อ่า
นึกออกไหม
อ่า
คือตอนนั้นพี่คิดว่าเออมันคงจะเหมือนประเทศไทยนั่นแหละ
เออ
กินครั้งแรกเขาปากปั๊บโอ้โหลวกปากเลย
อ่า อืม
คือมันเป็นแบบเยิ้ม
มันร้อนอืม
มันร้อนมันเป็นแบบเยิ้มๆเหมือนแป้งไม่สุกแต่ที่จริงมันสุกนะทุกคน
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม
อ่าอ่าเคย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 
จริง
แล้วคือจะการันตีได้ว่ามันสุกแล้ว
ใช่ ทุกคนครับ ผมจะมีลูก secret เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครจะเป็นผู้โชคดีกันนะ นี่ใส่ครับ เดี๋ยวนะมันจะหมดแล้ว โอ้เอาหมดเข้าไปเอามาใครจะเป็นผู้โชคดีกัน เดี๋ยวรอลุ้นเลยนะครับเดี๋ยวหาหา อันนี้คือลูก secret ของเรานะครับ ไม่มีใครรู้ แต่เรารู้กันนะ ทำไมมัน สั่งทางเน็ตมา แล้วเขาให้เป็นอย่างนี้ตับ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 ทำเป็นเล่นน่ากินนะเนี่ย ดูดิ
อุ้ย
แต่ว่าลูก secret เราอยู่ตรงไหนนะ ไม่รู้แหละ เอาไปให้ทุกคนกินกันครับ เย้เย้มาแล้วครับผ
อ๋ออะไรอ่ะ
ม ทาโกยากินะครับ
เฮ้ยใช่แล้วเหรอ
สรุป
ร้อนๆเลยอุ้ย
อันนี้สรุปไปซื้อมาหรือทำให้กิน
โอ้โห ก็อยู่ด้วยกันนะแท้ทำกินเองสิครับ
ไม่
เสร็จแล้วเหรอ
ไม่เชื่อ.